ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ 100% นะครับแถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกม BlackClover Mobile นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับก็สำหรับภายในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปดูตัวของ dungeon หอคอยนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับมีทั้งหมดเนี่ย15 ชั้นนะครับซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเห็นกันแล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ย ออกมาทำคลิปให้ช้านะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหอคอยกันสักหน่อยละกันนะครับต้องบอกไว้ว่าผมเนี่ยไม่มีรอบเล่นแล้วนะครับผมเล่นครบไปแล้วนั่นเองนะครับซึ่งตัวของ dungeon เนี่ยก็ในความคิดเห็นของผมแล้วกันนะครับก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับและก็ไม่ได้ง่ายไปนะครับเพราะว่าตัวของระบบเนี่ยมันก็จะมีพวกระบบที่มันเท่าเทียมกันนะครับอย่างเช่นตัวละครเนี่ยที่เราเจอนะครับอาจจะเป็น5ดาวใช่ไหมนะครับตามนี้เลยนะครับซึ่งตัวละครของเราเนี่ยคือเราไม่ได้ปั้นมา5ดาวเนี่ยเราก็จะเป็น5ดาวเหมือนกันนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นโหมดที่เท่าเทียมนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะซึ่งไม่นับพวกอุปกรณ์ที่เราสวมใส่เข้าไปนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับก็ตามนี้เลยนะครับซึ่งตัวของบางด่านเนี่ยจะมี จำกัดอยู่นะครับอย่างเช่นตัวของด่านแรกๆเนี่ยรู้สึกว่าเราจะใช้การ์ดไม่ได้นะครับนี่เห็นไหม ซึ่งเขาจะแบนการ์ดทิ้งไปนั่นเองนะครับแล้วก็เราจะใช้ได้แค่ตัวละครเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าระบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับดียังไงนะคือในระยะยาวนะครับคือเราสามารถทดสอบทีมในนี้ได้นะครับเพราะว่าทีมในนี้เนี่ยจะเหมือนกับตัวของ Arena เลยนะครับจะคล้ายๆกันเลยนะครับให้เราเนี่ยเข้าไปสู้กับตัวละครที่เขาตั้งค่าไว้นะครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะรู้นะครับว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยเก่งยังไงอะไรแบบไหนนะครับบท2ดาวเนี่ยคือมีความสามารถอะไรบ้างเนี่ยเราสามารถมาทดสอบในนี้ได้นะครับก็เลยคิดว่าระบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับต่อไปนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอยากจะทราบว่าตัวไหนเนี่ยเก่งนะครับเราก็มาทดสอบในหอคอยตรงนี้เอาก็ได้นะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวของของรางวัลกันสักหน่อยนะครับซึ่งในหอคอยของรางวัลเนี่ยทั้งหมดที่ผมได้มานะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเพราะว่าเราจะได้พวกหินรูนนะครับที่เราฟาร์มได้มาแบบยากๆอะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะดีหน่อยนะครับแล้วก็เป็นพวกของอัปเกรดรูนต่างๆนานานะครับสำหรับมือใหม่นะที่ เพิ่งมาเล่นหรือว่า แบบยังไม่สามารถที่จะไปฟาร์มของได้เยอะๆเนี่ยระบบนี้ก็ค่อนข้างแจกเยอะอยู่นะครับ ผมคิดว่าระบบนี้เนี่ยน่าจะอำนวยกับผู้เล่นใหม่ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับเพราะว่ามาถึงเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นไต่หอคอย15ชั้นได้ใช่ไหมก็จะได้รูนต่างๆนานามานะครับครบสีเลยนะครับมีสีเขียวสีฟ้านะครับแล้วก็น่าจะมีสีแดงด้วยนะก็จะมีแจกครบทุกสีนะครับนี่ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเรามีรูนที่มันเป็นระดับสูงเนี่ยเราก็จะเล่นได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมก็เลยคิดว่าระบบนี้เนี่ยคือมันดีมากๆนะครับเพราะว่าเราอยากจะ test ตัวละครกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับรวมถึงการ์ดด้วยนะครับลืมบอกไปนะว่าการ์ดเนี่ยก็สามารถที่จะทดสอบได้เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหม ซึ่งถ้าเราใส่ตัวของการ์ดอะไรไปเนี่ยมันก็จะเป็น5ดาวให้เลยนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรก็ตามนะครับไม่ต้องไปเปลืองทรัพยากรเลยนะครับใส่0ดาวแบบโง่ๆไปเลยก็ได้นะครับพอมาเล่นในระบบนี้เนี่ยก็จะเป็น5ดาวทันทีนะครับแต่ว่าเราต้องมาเล่นด่านเฉพาะที่มันเป็น5ดาวเท่านั้นนะถ้ามันเป็นด่านแรกๆเนี่ยมันก็จะเป็นแค่2ดาวนะครับแล้วก็การ์ดเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับตามนี้เลยต้องขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างด่าน4ก็จะเป็นการ์ดไม่มีดาวเลยนะครับแต่ว่าตัวละครเนี่ยยังเป็น2ดาวอยู่นะครับเห็นไหมแบบนี้นะครับแล้วก็พอขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยการ์ดเนี่ยก็เริ่มอัพดาวขึ้นมาแล้วนะครับตามนี้เลยนะซึ่งถ้าทุกคนอยากจะทดสอบเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องเป็น5ดาวเนาะถ้ามันเป็น5ดาวเนี่ยก็น่าจะเป็นชั้น13ขึ้นไปหรือเปล่าอ๋อไม่นะครับน่าจะเป็นชั้นที่14ขึ้นไปนะครับเป็นชั้น14ขึ้นไปนะครับก็จะเป็น5ดาวทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัวละครนะครับแล้วก็การ์ดนะก็เพื่อนๆสามารถทดสอบความสามารถของตัวละครของเราเนี่ยได้เลยนะครับอยากรู้ตัวไหนเก่งอะไรยังไงเนี่ยโอ้โหสามารถทดสอบได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น นาทีทองของเราแล้วนะครับก่อนที่เขาจะเอาระบบนี้ออกไปนะครับผมคิดว่าอาจจะไม่ได้อยู่ตลอดนะครับน่าจะอยู่แค่แบบเป็นช่วงๆซีซั่นไปอะไรแบบนี้นะครับก็จะวนมาเรื่อยๆนะก็อย่างเช่นพวกระบบบอสใช่ไหมบอสตัวแรกๆเนี่ยคือที่เราได้ทำการเล่นไปเนี่ยก็ มาบ้างไม่มาบ้างนะครับช่วงนี้นะก็ห่างหายไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะวนมาอีกเมื่อไหร่นะครับประมาณนั้นเนาะก็นี่เลยนะครับเพื่อนๆอยากจะรู้ตัวไหนความสามารถของตัวละครตัวไหนเนี่ยลองจัดทีมของเพื่อนๆได้เลยนะครับในหอคอยนะก็สามารถไปทดสอบได้นะครับอยากจะจัดทีมแหวกแนวยังไงเต็มที่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็น5ดาวทั้งหมดเลยนะครับตัวละครแล้วก็การ์ดนะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับตัวของระบบใหม่เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับใน ตัวของหอคอยนะเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับกับตัวของ dungeon หอคอยตัวนี้นะครับว่ามันง่ายไปหรือเปล่าหรือว่ามันยากไปหรือว่ายังไงนะครับมือใหม่เล่นลำบากหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนี่ยก็ลองสามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวภายในคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณเท่านี้เท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าละกันคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยละกันไปแล้วครับบ๊ายบาย